เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องราวที่ถือว่าเป็นการสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจผู้สูงอายุด้วยนะครับโอลิมปิกไทยครับก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้ไทยเนี่ยสามารถจัดการแข่งขัน Thailand Open Master Game ในปีหน้าได้สำเร็จนะครับแน่นอนว่าก็เป็นเรื่องของการสนับสนุนให้เหล่าบรรดาผู้สูงอายุเนี่ยได้มีโอกาสที่จะมีเวทีแล้วก็แข่งขันกีฬาเพื่อสุขภาพด้วยนะครับนายณัฐวุฒิเรืองเวชครับนายกสมาคมกีฬาผู้สูงอายุไทยครับเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุนานาชาติ Thailand Open Master Games 2026 ครั้งที่ 6 ครับวันที่ 15 ขออภัยครับ 17 ถึง 25 มกราคม 2569 ร่วมด้วยคณะกรรมการบริหารสมาคมแล้วก็ตัวแทนจากสมาคมต่างๆที่ห้องประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับสำหรับการแข่งขันกีฬาสูงอายุนานาชาติ Thailand Open Master Games 2026 ครั้งที่ 6 นะครับ ระหว่างวันที่ 17-25 มกราคมเนี่ย มีการแข่งขัน 16 ชนิดกีฬาคาดว่าจะมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน 3,300 ถึง 3,500 คน แล้วก็มีนักกีฬาต่างชาติประมาณ 500-600 คนด้วยกันนะครับ ขณะเดียวกันครับ นายกสมาคมกีฬาผู้สูงอายุไทยก็เชื่อว่า Thailand Open Master Games 2026 จะเป็นการต่อยอดไปสู่ World Master Game ที่จัดทุกๆ 4 ปีครั้ง ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับก็จัดขึ้นที่ไต้หวันนะครับมี 106 ประเทศเข้าร่วม โดยมีนักกีฬา 25,000 คนจาก 35 ชนิดกีฬานะครับทีมกีฬาไทยก็ส่งไป 8 ชนิดกีฬาได้มา 42 เหรียญทอง 21 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดงครับ ประเด็นนี้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรครับประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยด้วยว่าคณะกรรมการโอลิมปิกไทยเนี่ยยืนยันว่าพร้อมให้การสนับสนุนทุกด้านที่ขอแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยจะให้การสนับสนุนสมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยและกีฬาเป็นเลิศแต่ก็ต้องสนับสนุนกีฬาทุกระดับด้วยนะครับรวมไปถึงกีฬาผู้สูงอายุก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนที่น่าชื่นชมนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ากีฬาผู้สูงอายุเนี่ยมันก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้สูงอายุด้วยรวมถึงเปิดเวทีให้เหล่าผู้สูงอายุของเราเนี่ยได้มีเวทีในการออกกำลังกาย แล้วก็แสดงถึงศักยภาพที่ยังมีอยู่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ